Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ ลุยด่านนี้นะ Sky Sanctuary ครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะทุกคนนะตอนนี้ <laughs> อย่างที่โพสต์ไปในชุมชนนะครับ เป็นกรดไหลย้อนแบบหนักหน่วงมากเนี่ย อ่ะ ลุยต่อดีกว่าครับ ด่านแรกชื่อว่า Leaf Treasure อะไรอะ Hampting to we to me อะ ในแอปมันตัวเล็กนะทุกคนมันเลยอ่านไม่ค่อยชัด ด่านนี้จะมีตัว Sonic ใน character Sonic ก็คือเป็นตัว Knuckle นะครับ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าผมไปสุ่มมาแล้วนะ <laughs> สุ่มแบบใช้ตั๋ว rare ครับ ไม่ได้ใช้อาหารกระป๋องนะ อย่างที่บอกก็คือถ้ามีตั๋ว rare ก็จะเอาไปสุ่ม อย่างน้อยๆขอให้ได้สักตัวหนึ่งแล้วก็ได้มาแล้วนะตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูครับว่าผมได้ตัวไหนมา ยังไม่ spoil นะ อย่างน้อยๆก็ยังมีตัวหนึ่งเนาะ ที่แบบให้เรารู้ว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังเคยสุ่มตู้นี้มานะ ด่านต่อมาครับ Sonic Battle Buddy จบแล้ว ยังไม่ได้ทันเอ่ยชื่อ Hot His Anchina เอ๊ะ มันปล่อยตัว Character Sonic มาหรือยัง ตัวละคร Sonic อะในด่านเนี้ย ใช่ไหมมันคือ Knuckle ใช่ป่ะ ตัวแดงๆอะนี่ไง อยากได้ตัวนี้จังอะผมว่ามันโจมตีรัวดี เห็นปะมันก็เท่ดีนะ เรียบร้อย ป้อมแตก ผมว่ามันน่าจะมี2มงกุฎเหมือนกับมีด่านพิเศษ bonus stage คือผมคิดว่ามันน่าจะมีด่าน2มงกุฎเหมือนกับไอ้ด่านนั้นอะด่านที่เป็นของทูเทล ทูเทลก็2มงกุฎใช่ป่ะ นักเกิลก็น่าจะ2มงกุฎเหลือตัวไหนอีกเนี่ย เหลือตัวไหนที่เรายังไม่ได้เล่นป่ะ ถ้าผมลงคลิปนี้ไปผมว่าคลิปหน้าก็น่าจะลงอีกตัวหนึ่งได้ Shadow ใช่ป่ะ เพราะว่ามันมีด่าน Shadow โผล่มาแล้ว แต่ว่า Shadow มันเป็นด่านแบบต้องเก็บทีละ3ด่านทีละ3ด่านนะ มันต้องรอให้เล่นครบก่อนถึงจะทำคลิปได้นะ ต่อยรัวๆเลยเห็นปะ นี่ขนาดมงกุฎเดียวนะเนี่ย สองมงกุฎน่าจะ ยุ่งยากพอตัวเลย เฮ้ยแต่เราทำได้ เรามั่นใจว่าเราน่าจะทำได้นะครับ ตุบตับตุบตับ อิซานากิปิวแล้วอ่ะ คือ เหมือนมันจะโจมตีระยะใกล้ก็จริงแต่ว่ามันโจมตีแบบรัวๆมากเลยนะ แล้วก็โจมตีพื้นที่ด้วยไง นักเกิลนะครับ จบยัง โอเคจบด่านผมว่าน่าจะมี2มงกุฎเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ นั่นไงโอเคก็ลุยต่อเลยครับ เอาให้จบไปเลย จะได้ไปเล่นด่านอื่นนะช่วงนี้ ก็ใช้แมวเซตเดิมนะครับเพราะว่า1มงกุฎกับ2มงกุฎนี้มันไม่ได้มีข้อเงื่อนไขโผล่มานะ เราก็เล่นตามสไตล์เราไปเลยแต่ความยากก็น่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเลเวลของมอนฝั่งตรงข้ามน่าจะสูงขึ้น ไอ้ด่านแรกๆไม่น่ายากเท่าไหร่ครับมันจะไปยากไอ้ด่านหลังๆนี่แหละว่า damage เขาเรียกอะไรนะ พลังชีวิตมันจะเยอะขึ้นความอึดมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย ตู้ 100% ของ อีเวนต์โซนิกมาวันที่ 13 นะทุกคนผมไปดูในตารางมันมา ใครอยากจะสมชุดนั้นก็เต็มที่เลยครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่ายังไงดี 50-50 จังเลย <laughs> คือมันก็อยากได้ตัวเอามาเสริมทัพแต่ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ได้มาตัวหนึ่งแล้ว ก็น่าจะดี เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเป็นตัวไหนละกันนะครับ นกกระจิบ นกกระจิบตีเวฟปึ๊บ วิวสวยดีนะมันทำพื้นหลังสวยดีนะเกมนี้ จริงๆก็เอาพื้นหลังมาจากเกม <laughs> โซนิกนั่นแหละ ดาบคล้ายๆกัน ตุ้มตามตุ้มตามไปครับ มันจะไปยากด่านหลังๆอย่างไอ้ด่านสุดท้ายที่เราเล่นใช่ไหม ด่านนี้หรือเปล่า ขนาดเลเวลเดียวยังทำอิซานากิตุยได้เลยนะ ลองดูลองดู Master Emerald Protector แล้วมันมีธาตุเทพด้วยไง น่าจะด่านนี้แหละ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการตีพักหนึ่งอะ เห็นปะมันต่อยรัวๆนะครับ น่าจะเป็น damage พื้นที่ นักเกิล นี่ เรียบร้อย เหลือแค่เจ้านักเกิลตัวเดียว เจอหอกอิซานากิไปหน่อย คือเจ้านักเกิลมันเป็นธาตุแดงนะครับ แต่ด้วยความที่มันโจมตีแบบนี้โจมตีถี่มากเลย โจมตีถี่และรัว ผมเลยเอาแมวนักโทษมา ชื่อแมวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ไง ก็หยิบมาหน่อย เห็นว่าโจมตีระยะไกล ใช้กับด่านสีมงกุฎที่ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับแมวนักโทษตัวนี้ กระดึบกระดึบไปมา ตัวนี่ขนาดตัวเดียวนะเนี่ย <laughs> ตัวเดียวยังพาไปทั้งแถบเดี๋ยวรออิซานากิเกิดอีกรอบครับรอคูดาวแป๊บนึงมาละ เอาให้ตุย กลับไปเลยเรียบร้อยครับ จบสิ้นปิดฉากด้วยอิซานากิ น่าจะเสร็จสิ้นนะ น่าจะจบที่ด่านนี้ครับ ก็รอด่านต่อไปสกายคาวหรือเปล่า ด่านชาโดว์นะ เดี๋ยวเราเล่นจบแล้วเดี๋ยวทำคลิปครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ